สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะในนามของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตากนะคะ ขอนำทุกท่านค่ะ มาทำความรู้จักนะคะ กับบุคคลนะคะที่ได้ริเริ่มจุดเรียนรู้การผสมผสานเทคโนโลยีชีวภาพ เพื่อลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร ลดต้นทุนการผลิต โดยหมอดินวันชัยบวบงามค่ะ เจ้าของสวนองุ่นวันชัย ที่ลานสังค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณลุงวันชัยกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมวันชัยบวบงามนะฮะเจ้าของสวนองุ่นวันชัยนะฮะ ครับผมก็ที่นี่นะฮะคือแม่ท้อหมู่4นะครับบ้านลานสางนะครับผมทำงานบริษัทมา18 ปีนะฮะก็เป็นคนจังหวัดตากก็กลับมาอยู่บ้านนะฮะก็ขายของอยู่1 ปี ก็มีความคิดอยากจะทำสวนซึ่ง พืชตัวแรกที่จับก็คือองุ่นเลยเดิมเนี่ยผมทำองุ่นสารเคมี 100% ตามเขาปรากฏว่าดินเสียหมดเลยฮะคราวนี้พอมีความคิดว่าเอ้ยเราอยากอยู่ต่อเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากอยู่ต่อเนี่ย สิ่งที่สำคัญในผมมองดูแล้วว่า ดินมันมีความสำคัญมากเลยสมัครเป็นหมอดินที่สถานีพัฒนาดินจังหวัดตากนะฮะก็ใช้ความรู้ทางหมอดินนะ มาปรับปรุงดงดินโดยเฉพาะ เห็นว่าองุ่นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในแปลงนะว่า ทำมาตรงเนี้ย21 ปีแล้วนะฮะโดยปลูกที่เดิมดินยังดีเหมือนเดิมแล้วก็ ผลผลิตก็ดกดกทุกปีนะฮะแล้วก็คุณภาพ ได้คุณภาพแล้วก็ได้ความปลอดภัยด้วย ครับนี่ก็เป็นแปลงองุ่นแปลงจริงนะครับผลผลิตก็จะ เดือนธันวาจะเปิดสวนที่1 ธันวาเพราะว่าที่นี่เป็นองุ่นปลอดภัยระบบ มาตรฐาน GAP นะฮะแล้วก็เราได้รางวัล GAP ดีเด่นมาด้วย จะเห็นว่า ดินของเราจะมีอินทรีย์วัตถุเยอะมากนะครับนี่ความ พิเศษของพื้นที่ที่นี่ ที่ได้ความเป็นหมอดินเราก็จัดการเรื่องดินเพราะฉะนั้น เมื่อดินดีแล้วเนี่ย ต้นแข็งแรงผลผลิตจะดกมากแล้วก็มีคุณภาพด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วย นะครับ เราใช้น้ำบ่อเรามีบ่อเป็นบ่อน้ำตื้นลึกประมาณ4 เมตร
ค่ะ
4 เมตรซึ่งเราอยู่ ใต้จากน้ำตกลานสางมาประมาณ 4-5 โล ก็จะสูบน้ำขึ้นมาขึ้นแทงน้ำแล้วก็ปล่อยออกมา
อืม
ครับก็น้ำก็ รู้สึกว่าน่าจะเป็นน้ำที่มีคุณภาพที่ดีมาก เพราะว่าเป็นน้ำที่ยังมาจากลำธารมาจากป่าเขาซึ่งแร่ธาตุอาหารเขาค่อนข้างเยอะแล้วก็ดินเนี่ย มี ธาตุอาหารอย่างไอ ฟอสฟอรัสซึ่งมีคุณสมบัติทำให้ออกดอกดกๆเนี่ย ที่นี่เยอะมากแล้วก็โพแทสเซียมที่ทำให้หวานเนี่ยตัวนี้ก็เยอะมาก
อืม
คือดินที่นี่มันเหมาะกับการทำ สวนผลไม้มาก
อืม
ซึ่งเราได้ ความอนุเคราะห์จากพัฒนาที่ดินจังหวัดตากเช็คกายภาพดินไว้ให้ พอเราได้ความรู้ตรงนั้นมาก็ต่อเติมมาเรื่อยๆฮะ จะขายสดเป็นหลัก ก็จะขายที่ในสวนอย่างเดียวเลย นะครับ ก็จะมีแปรรูปก็คือจะมี ตอนที่เป็นองุ่นลูกอ่อนๆเนี่ยเราก็จะซอยออกเราก็ไปดองขายได้แล้วก็ ตอนแก่เนี่ยเราก็ ตอนเราขายสดเนี่ยอาจจะมี ลูกที่ไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยลูกข้างล่างเนี่ยไม่สวยอย่างเงี้ยเราก็จะตัดออกก่อนขายแล้วจะแต่งออก เสร็จแล้วที่เราเอาออกเนี่ย เราก็ไปทำน้ำได้ ทำน้ำองุ่นด้วย แล้วก็ เนื้อเขาเนี่ยเราก็ไปทำลูกเกด ก็ขายได้หมดนะฮะสุดท้ายแล้วนะฮะขอฝากด้วยนะครับสวนองุ่นวันชัยนะครับ ก็ผลผลิตที่เห็นอยู่นี้ก็จะแก่วันที่จะเปิดสวนเลยครับ1 ธันวานะครับ ก็เชิญชวนนะฮะมาชมมาชิมมาถ่ายรูปได้นะฮะองุ่นเราก็คือองุ่นปลอดภัยนะฮะปลอดภัยมาตรฐาน GAP ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ